คุยกันก่อนนิดนึง
เช็คเช็คเช็ค
สวัสดีครับ พี่ๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แทนครับ
อ่า
ผมแอบก่อนดีกว่า อ๋อไม่แอบก็ได้ขอบคุณครับ
แม่ตัดติ้วมาเลยวัน
ออกมา
ครับ
นี้
ครับ
Lipta เปิดบูธหรือเปล่าคะ
มีบูธของทางค่ายครับผม Love Is อยู่ตรงนู้นนะครับ
ครับ
มีเสื้อของ
อ๋อ
พี่สแตมนี่
อ่า
ครับผม
แล้วของ Lipta ไม่มีเสื้อมาขายครับปีนี้
ทำไม่ทันครับ
ไม่ทันนะครับ เคสเดียวกันทุกคนเลยนะครับ
ทำไม่ทันจริงๆครับ ขอโทษด้วยครับ
เข้าใจเลยเคสนี้ฮะเพราะว่าผมก็อยู่ในสถานะเดียวกันนะตอนนี้ครับเสื้อไม่มากันครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้พูดถึงงานใหม่หน่อยได้ฟัง
ครับ
ไปแล้วบ้างมันอ่านว่าอะไรอ่ะมีปัญหามาก
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ ขอด้วยคนฮะ
เพราะว่า ดีเจเวลาจะเปิดเพลงนี้นี่แบบว่าพยายามจะ
มีเอลเอลกับเอลอ่ะ
เอวเอว
อิวบ้าง
อิว
เอวบ้าง
ฮะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องอ่านว่า
อู้บ้าง เอลครับ
เอวอะฮะ
เออ
เอลนี่เอลเอล
สระ
เออ
สระเอลครับ
อ๋อครับขอบคุณมากเลยครับ
ตอนนี้เราปริศนานี้ไขกระจ่างแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
แล้วจะได้ฟังเพลงอื่นๆอีกเร็วๆนี้หรือเปล่า
ครับ ครับก็เดือนหน้านะครับ น่าจะมีเพลงใหม่
ค่ะ
ซึ่งเราเพิ่งถ่าย MV กันใหม่อุ้ย มีเพลงใหม่ครับ ชื่อเพลงว่าเชื่อฉันนะเถอะนะครับ ซึ่งเป็น Lipta เขียนกับพี่บอยกฤษณพงศ์ด้วยนี่ครับ
เชื่อฉันนะเถิดนะ
ใช่ครับผม
ครับ
อ๋อ
นี่เพลง
แสดงว่าอัลบั้มนี้นี่ทำงานร่วมกับพี่บอยเยอะเหมือนกัน
ครับผม
ครับหมดหนทางแล้วจริงๆครับ
<laughs> ขอความช่วยเหลือจากพี่บอยเยอะเหมือนกันว่ากันเถอะ
ครับผม
ครับผมว่าอัลบั้มนี้มันน่าจะมีความละเอียดละออมากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้พี่บอยเข้ามาช่วยเยอะๆครับ
ครับ
แล้วได้ฟังเต็มๆกันเมื่อไหร่เอ่ยทั้งอัลบั้ม
น่าจะอีกสัก2 เดือนครับเดือน6น่าจะมีอัลบั้มเต็ม
แน่ใจนะ
ครับ
น่าจะ
เพลง
<laughs> เสียงยังไม่มั่นใจมากนักแสดงว่าต้องลุ้นๆกันนิดนึง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เพลง
ครับ
MV ที่2เนี่ยกำลังตัดต่ออยู่แล้วก็เพลงที่3ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ถ่าย
ค่ะ อ๋อ
MV แล้วครับก็น่าจะครบอัลบั้มแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อใกล้แล้วนะคะ
อัลบั้มนี้มี3เพลงเหรอครับพี่
หลายเพลงครับคุณก้อครับ
มี 6-7 เพลงครับนี่
ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยว ส่งพี่วี Lipta ไป อยู่ที่บูธใครไปเจอกันไปเจอกันที่บูธแล้วกันนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปบูธ
บูธอะไรขออีกทีครับพี่นายครับ
บูธของ Love East นะครับ A36 ครับอยู่ตรงฝั่งนู่นครับผม
ครับผม
ขอเสียงดังๆอีกทีให้กับ Lipta ค่ะ แล้วก็พี่น็อตด้วยนะเมื่อกี้เขาแอบแบบน้อยใจนิด